กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมบ่าวเตี่ยสามตัวตรงเดินทางมาวัดศรีแสงทองครับ ครับบ่าวเตี่ยเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลขครับ ปู่พญานาคครับ ครับหาตัวดีตัวเด็ดฝาก เอฟ ซี งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด ครับ ครับเป็นแนวทางในรัฐบาลจากกินแบ่งครับ ครับบ่าวเตี่ยเดินทางมาถึงตรงหน้าปู่พญานาคนะครับ ครับบ่าวเตี่ยจะกราบไหว้จุดธูปขอเลขไปฝาก เอฟ ซี ครับ ครับบ่าวเตี่ยกราบไหว้แล้วก็จุดธูปขอเลขกับพญาศรีสุโธนาคราชครับ ครับ ครับบ่าวเตี่ยจะพาท่านผู้ชมไปลุ้นตัวเลขพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับบ่าวเตี่ยเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลข หาตัวดีตัวเด็ดเป็นแนวทางในรัฐบาลครับ ครับ ตัวแรกปูให้แล้วครับ ครับตัวแรกครับเลขสามนะครับ ครับท่านผู้ชมเบิ่งนำกันครับ ครับตัวแรกเลขสามครับ ครับเบิ่งจะชัดครับ ครับรอตัวที่สองครับ ครับตัวที่สองมาแล้วครับเป็นเลขสองนะครับนี่ครับ เป็นเลขสองแน่นอนครับตัวที่สองครับ ครับตัวที่สองเป็นเลขสองเลยครับครับ เดี๋ยวรอตัวที่สามครับผมครับรอตัวที่สามครับ ครับถ้าได้สามตัวเดี๋ยวเบาจะเขียนสมมติให้ท่านผู้ชมไปแคปหน้าจอไว้เบิ้งครับ เป็นแนวทางครับ ครับท่านผู้ชมไปลุ้นตัวที่สามกันครับตัวที่สามจะเป็นเลขตัวใดเดี๋ยว บ่าวจะพาท่านผู้ชมไปดูเบิ้งตัวเลขอีกครั้งหนึ่งครับ ครับเห็นนะครับตัวที่สามครับเป็นเด็กเกตนะครับ ครับท่านผู้ชมเมืองชัดครับเป็นเด็กเกตครับครับปูให้สามตัวนะครับครับ สามสองเกตครับหรือว่าเกตสองสามก็ได้ครับผม ครับบ่าวเตี้ยเดินทางมาจุดธูปขอเลขกับพ่อปู่ศรีสุโธครับครับเลขสามตัวฝาก เอฟ ซี ครับครับ สามสองเจ็ดครับกลับไปกลับมาครับเจ็ดสองสองเจ็ดสามสองสองสามครับเจ็ดสามสามเจ็ดครับเขาปากกามาจดไว้ครับแคปหน้าจอไว้ครับครับความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับครับบ่าวเตี้ยสามตรงมาติดตามตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี ครับเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม หกเจ็ดครับเอาไปลองเบิ่งนะครับเป็นแนวทางในรัฐบาลครับครับบ่าวเตี้ยสามตรงก็ขอให้ท่านผู้ชมการมีโชคมีลาภมีเฮงมันหมาน รวยๆครับครับฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวเตี้ยสามตัวตรงนะครับครับแล้วพอกับบ่าวเตี้ยคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ